ไว้ สร้างพิษน้ำตา
ใช่ไหมเรียกกดยืนไหม
โคกเขาวะนี่ ตีอืมโคกร้อยเห็ด โลละยัง โอ้เหลืออีกเออเยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้เจ็ดร้อยเยอะเยอะ คุณน่ะ โลหนึ่งว่ามันหน่อยๆเด้อันนี้เอาแน่นอนให้ย้ายก็ให้เราหมกกัน
ปล่อยมาจับ
เห็ดร้อยเอ็ดเห็ดยะโส เห็ดเอียงกับเขาแน่จักน้อย
ปล่อยเก็บใส่
แม่แอนอยู่อุบลมื้อนี้ยะโส บ้านนี้ อีพ่อร้อยเอ็ดนี่มื้อนี้ อีพ่อไปร้อยเอ็ด
เห็นเรียกว่านั่น
เอาตัวไข่ๆเด้อจ้า เอาตัวไข่ๆตีท้องเบิ้ง พอยังคะ เออพลอยพลอย พลอยพลอย โอเคเอาโลหนึ่งลูกเอาออกนะ ถ้าแถมก็แถมไปเลย <laughs> ป้าดพี่น้อง มีแต่เห็ด นี่ฟ้าวมาบัดนี้เข้าเจ้าก็เต็มโคกอยู่ คุณน่ะ โคกก็อยู่ใกล้นี่ไหมนี่ไหม จ้าจะเอาครึ่งหนึ่งพ่อ
ครึ่งไหม
เอาเอาเท่านั้นก็ละเอาจ้าจ้าโอเค สามร้อยก็อะไรไปเลย นั่นอันนั้นของแม่น้ำ
ตะไคร้
จ้ามาเลยค่ะ
อ่าเขาตั้งเฮ็ดละโงก
ร้อย อ่าไล่เอา พันหนึ่งร้อยอ๋อข่อยซื้อ
อะไรใครเนี่ยไข่ด้วน ค่ะ
ไข่ทุกตัวค่ะ
แต่ว่าตัวน้อยถึงไหนเป็นแมว
อันไม่เป็นเรื่องมากถ้ามันติดใส่ประมาณนี้นะคะแม่ค่ะเรื่องอร่อยค่ะ ค่ะพี่เซนเตอร์ค่ะพี่เซนเตอร์ พี่เซนเตอร์
แถมไปแถมไปพรีเซนเตอร์ หนึ่งร้อยใช่ไหม เอาเอาขอแถมขอแถมเนี่ย อันยังไงขอแถมยังไงขอบคุณค่ะเขาขอบคุณค่ะแล้วนั้น เนี่ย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  ตาไปใส่รถปะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปไปทางพี่ ลาลาเฮ้ยมึงจักจันปะ มาไหมเบิกจักจันมานี่เร็วเร็วเร็ว โอ้ไปก่อนนะกบนะ บ๊ายบาย
ยายพามาเที่ยว
จ้า มานี่มีหยังมีแต่แซ่บโอ้บักม่วงบักม่วงย้ายคุณนะ มามามาเอ้ามาข่อยไป มาลูกหลาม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 าทางนี้ มาลำยายก่อน เฮ้ย เฮ้ยเบิ่งแน่คุณนะพี่น่ะพี่น้อง เห็นเราโงกเท่าไรนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าลายจะเฝ้าอันดอกบานดี ดี เดี๋ยวเดี๋ยวตายอยู่ใช่ปะ เดี๋ยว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 หางพี่เอาพี่อย่าไฟเฝ้ามามามา มากบให้ก่อนมากบให้นี่ก่อน มากบให้นี่กบให้นี่ก่อน โอ้ยสะอ่อน คันนั้นหมอกห้อยเลี้ยวออกกันโทรบอก นี่อันนี้เรางูขาว พี่น้อง จักบาท สองร้อยเอาเห็นเรางูขาวก่อน เห็นเรางูขาวสิไปปนกับ อันนี้อันนี้หัวโต เห็นเรางูขาวค่ะพี่น้อง สองร้อยได้นี่ เอาไหนดีวะ